สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมชื่อ
วันนี้นะคะก็กลับมาไทยละ มีขนม นี่ อันนี้ซื้อจากสนามบินที่ญี่ปุ่น มีโตเกียวบานาน่ากับ อันนี้เป็น เค้กรูปสตรอเบอรี่ อันนี้เราโชคดีมาก เพราะว่านานๆทีอ่ะ จะมีขนมโตเกียวบานาน่า น่าจะเป็น limited สักอย่างเนี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้เราเจอกันที่สนามบินนาริตะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดู เดี๋ยวคุณแม่แกะ คุณแม่แกะ คุณแม่แกะก่อน เอาอีคุงโชว์ซิ
โชว์สิ อันนี้
นี่นะคะ โตเกียวบานาน่านี้ ราคา จะตกอยู่ที่
เป็นงานของยีราฟครับ
ไม่ใช่ยีราฟอันนี้เป็นดอกไม้
ไหนเหรอ
โอ้โห น่ารักมาก มี8ชิ้น ราคาจะตกอยู่ที่ประมาณ300 บาท เดี๋ยวเราลองมาชิมอันแรก
ยีราฟยีราฟ
นี่นะคะ น่ารักมาก
ไม่ใช
อันนี้ไม่ใช่ยีราฟลูก
่
มาเดี๋ยวเราแกะชิมกันนะครับ
ครับ
แล้วบอกเพื่อนๆหน่อยว่าอร่อยหรือเปล่า
มาขึ้นที่อะไรอ่ะ
คือแพ็กเกจชนะเลิศ ความสวยงามชนะเลิศ
ไม่แกะ
โอ้โห เดี๋ยวคุณแม่ลองชิม อ่ะ ชิมดู ไส้ข้างในจะเป็น ไม่คัสตาร์ดก็ไส้กล้วย
แม่แกะ
ครับ อ่ะ ลองชิมดูเด็กๆ
แกะให้หน่อยแม่แกะเอาหน่อย
ครับ อ่ะ ชิมเลย ชิมเลย อ่ะ ไอ้คุงแกะให้แล้วครับ
แกะอันนี้ให้หน่อยครับ
จริงๆ ไม่อยากบอกว่ามันก็เหมือนโตเกียวบานาน่ารสอื่น ก็ถือว่าใช้ได้ถ้าแช่ตู้เย็นคงอร่อยกว่านี้ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวคุณแม่ลองแกะดู เด็กๆชิมแล้วบอกเพื่อนๆหน่อยอร่อยไหมครับ อร่อยไหม
โอ้ยครับ
ยังไม่ได้ชิมเลยแล้วอร่อยได้ไง อันนี้ราคาก็พอๆกันนะคะ เป็นเค้ก น่ารักอ่ะ คือญี่ปุ่นเนี่ยต้องซูฮกเรื่อง แพ็กเกจเลย
แม่แกะ
แต่รสชาตินี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวคุณแม่ลองชิม อีคิวก็ชิมด้วยสิครับ
แกะให้หน่อยครับ
โอเค พอดีแสงมันเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณแม่ลอง โอ้อันนี้น่ากินอ่ะ ไม่เคยกินมาก่อนเลย ราคาก็คล้ายๆกัน 8 ชิ้น 300 บาทไทยอย่างเงี้ยนะคะ
ผมชื่ออีเขียว